พี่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 เจอไหม
อืม อืม อืม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมช่องจินดา Channel อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ห่างหายจากบ้านยายปอบเนี่ยนานมากๆเลยนะครับผม
ใช่ครับ
ผมก็จะมาดูศพยายปอบนะที่น้องเบสเนี่ยได้ฝังเอาไว้นะครับผม
ใช่
ก็จะมาดูบ้านยายปอบด้วยนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่ไฟไหม้ไปยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคนก็ผมมาก็ไม่ได้มามืดเกินไปเท่าไหร่นะผมก็มาในช่วงเวลาฟ้ายังสว่างนะก็มาในช่วงเวลาหกโมงนะทุกคน
ใช่ ใช่ครับผม
ก็มากับน้องมอสนะครับผมน้องมอสเองเนี่ยก็เริ่มหายดีมากนะแล้วก็ได้
ครับผม ใช่
อยู่แล้วก็ได้ใส่อ่าใส่สิญไว้ด้วยนะพอน้องมอสเนี่ยได้ต่ออายุแล้วนะครับผมนะผมเนี่ย
ใช่จริง ใช่ ใช่ครับผม
ต่ออายุให้นะครับผมเมื่อวานเป็นวันพระใหญ่นะ
ใช่ครับผม
ก็ได้เตรียมพิธีตั้งแต่คืนวันพระละแล้วก็เช้ามาเนี่ยก็เลยต่ออ่าต่ออ่า
ต่ออยู่
ต่ออายุนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวอ่ากลัวมันจะมืดไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปบ้านยายปอบกันเลยครับผม
ใช่ ครับผม
ท้องฟ้าสีสวยมากๆ
ใช่
เสียงนกอะไร ไปรีบเข้าไปบ้านยายปอบกัน
ครับผม
โอ้โดนไม้หมดเลยเนี่ย
ใช่
ดูตรงนี้ออกมา ต้นไม้ใหญ่ไม่ตายนะดี น่าโดนฝนไปวันสองวันก่อนนะเริ่มเขียวขจีบ้างแล้วนะพวกต้นไม้ไผ่อะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับผม ตอนนี้เราก็มาช่วงเวลาหกโมงเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ฟ้ายังสว่างอยู่นะครับผม
ก็มาได้อาห้อยพระมาด้วยนะแล้วก็น้องมอสเองก็ห้อยสายสิญจน์มาด้วยนะทุกคน
ใช่
โอ้มันได้มานี่นานมากๆเลยนะดูไฟลามมาถึงนี่เลย
ใช่ครับผม
ต้นกล้วยก็ยังพอมีที่รอดบางต้นนะ
ใช่
คุณเรียกอะ โหแต่มันก็ยังดีนะที่โล่งไปหมดเลย นี่
ใช่ครับผม ตอนนี้นะแบบ พวก พวกต้นกล้วยเนี่ยก็ไม่ตายนะ
ใช่ไม่ตายบางต้นไม่ตาย
ก็ต้นมะละกอแล้ว
อืม ดูดิไม่ได้มานานมากๆเลย
ใช่
อุ้ย โหดีนะไม่ไหม้บ้านยายปอบตรงนี้ไป
ใช่นะ
อืม แล้วไหม้ตรงนี้ไป ลึกอุ้ย
หึ
มันมันไม่ได้ไหม้ตรงศาลเจ้าพ่อด้วย
ใช่
ศาลตายายไม่ใช่เจ้าพ่อศาลตายาย
ใช่ใช่ ใช่นะ
ไปเดี๋ยวเรามา
มันไม่ไม่มันไม่ได้มา
มาทุกครั้งก็ต้องไหว้ศาลตายายทุกครั้งนะ
ที่ นี่นะ
ไม่หมดเลย แต่มันก็ดีอย่างดีอย่างเสียอย่างเนี้ย
ใช่
นี่เริ่มแตกหน่อมาแล้ว หน่อไม้ นู่นนี่ ถ้าโตอีกหน่อยน่าจะ ทำกินแกงหน่อไม้ นะนี่ ทำเป็นอุ้ย โดดเกี่ยว ผมเองก็ได้ดูคลิปนะน้องเบนนะคร่าวๆนะแต่ยังไม่รู้ ไม่รู้ว่าเอ่อศพเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่นะ เดี๋ยวหาดูไปก่อนเรื่อยๆทุกคน
ใช่ครับผม
มีขวดอะไรด้วยก็ไม่รู้เต็มเลย นี่ ขวดนี้มาจากไหนก็ไม่รู้นะ ดูดิ
ขวดเต็มเลยนะ
ขวดเต็มเลยอ่ะ
มาจากไหนก็ไม่รู้
<coughs> หายสดดูดิอ่ะ มอด หายดูเลยไงครับเพลอ ไม้ไปถึงอุ้ย ไม้ไปถึงริมน้ำนู่นเลยอะ มันมีรอยหอยด้วยโดนเนี่ยเจอไหม
ใช่
หอย นี่ถ้าโล่งๆนะถ้ายายปอบยังอยู่นะสามารถปลูกของกินได้นะพวกข้าวโพดข้าวโพดอะไรพวกนี้ปลูกได้หมดเลยเนี่ยเพราะตรงนี้มันโล่งหมดแล้วนะเนี่ย
ใช่ เราไม่ต้องถักหญ้าอีกนะ
ใช่ ดูดิ น่าปลูกของกินมากๆเลย ข้าวโพดข้าวโพดอย่างเงี้ยนะ ผมดูห้องน้ำเก่าอ่ะ ดู ห้องน้ำมันก็ยังใช้ได้นะ นู่น ดีท่อไม่โดนไหม้ไปด้วยนะ
ใช่ครับผม
ดูดิ โอ้ตรงนี้ก็ไหม้ เสียงอะไรอ่ะ
ไปไม่
ดูดูเสียงมาจากทางนู้น เสียงเก้งหรือเปล่าไม่รู้นะ เสียงเก้งนะฝั่งนู้น แต่ได้ยินมาแต่ไกลๆเนี่ย โอ้คนไหนอยู่โอ้คนไหนเพื่อนเนี่ย คนไหนจะเต้นลอง
เอ้ยลูก
อืม
เบอร์ เฮ้ย คนนี้ รู้นะว่าลองมือนะ
อยู่ป่ะอยู่อยู่
ยังก็อยู่
เด้อเด้อดิ
ท้องฟ้ายังไม่ค่อยมืดนะครับผม
โอ้อุ้ยระวังระวัง
ไม้ดีดขา
ยายปอบศพยายปอบน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เราต้องข้ามน้ำไปนะ เท่าไหร่
เราก็ต้องหาบริเวณน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับผม
ใช่ครับผม ผมเองก็มาดูศพยายปอบครั้งแรกนะ
ไม่รู้ท่องไม่ได้ไหนจ๊ะ
ฮัลโหลว่าอย่าเดา
อันนี้ เอาให้ไหมคะ
อ๋อเอาขึ้นค่ะ เสียงอะไร เฮ้ยใครอะ
อะไรพี่นะ
เสียงเสื้อเห็นเสื้อแป๊บๆ ใครวะ
อะไรพี่นะ
ไม่รู้
ถามไหม
ไม่ต้องถามเบาๆเบาๆ อ๋อผมจำกระเป๋าได้ละ พี่ตั๊ก ใช่พี่ตั๊กไหม อ้าว
เฮ้ย
อ่ะ จ๊ะ
พี่ตั๊กอยู่นี่ด้วยนะพี่ตั๊กมาทำอะไรอ่ะ
มาเฝ้าศพยายศพยาย มันกลับมาเยี่ยมคุณยาย
โอ้โห
มาเมื่อไหร่นะมา
มา มาก็ไม่ได้บอกกล่าวกันเลยนะ
เออ ไม่รู้ว่า
เราก็ต่างคนต่างเออมาเลยไม่ได้บอกเลย
ตกใจ ตกใจนะเมื่อกี้นะผมนึกว่าเสียงคนผมนี่เสียงคนนะพี่เพราะว่าเมื่อกี้นะพี่กำลังระแวงอยู่เลยเมื่อกี้เจอ คล้ายๆเด็กด้วย
นี่ตอนแรกเจอเอ้ยเสื้อใครแป๊บๆเนี่ยพอบอกมาดูกระเป๋าเอ้ากระเป๋าพี่ตั๊กจำกระเป๋าพี่ได้เนี่ย
เมื่อกี้นะผมตกใจเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้นะเพิ่งจะระแวงเมื่อกี้เพิ่งเจอเด็กเนี่ย
นี่ เจอเด็กใช่ไหม
คล้ายๆคล้ายๆเด็กผมไม่รู้ว่าเป็นเด็กหรือเปล่านะ
อืม
คือคล้ายๆเด็กเมื่อกี้กำลังระแวงอยู่เลยพอเมื่อกี้เราวิ่งเมื่อกี้ ประมาณพักนะผมวิ่งตามขึ้นมาข้างบนนู่นน่ะ
โอ้
เจออยู่ข้างบนนู่นน่ะวิ่งตามขึ้นไปแล้วก็ได้ยินเสียงคนนี่แหละตกใจเลยเมื่อกี้นี้
เราก็มาดูศพยายปอบในครั้งแรกก็ยังรู้ว่าเออมันเป็นยังไงเราก็เดินหาตามตามล้อเอาพี่
อืม
ใช่
ก็เนี่ย
โอ้อันนี้ใครมาทำอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นน้องเบสเอามาให้เพราะ
อ๋อมาไว้
เมื่อบ่ายนะพี่เอามาเอาพวกน้ำส้มมาขนมมาให้นะตั้งแต่บ่ายละ
อืม
ตอนแรกว่าจะกลับตั้งแต่บ่ายแล้วแหละแต่ว่าอ่าเห็น มันเหมือนมีคนมาจ้องศพยายเนี่ย
โอ้
ได้พักหนึ่งละก็เลยยังไม่กล้ากลับนะ
บางทีอะศพยายปอบเนี่ย เออถ้าไม่ใช่ศพยายปอบหรือว่าศพคนอื่นเนี่ยมันสามารถทำพิธีได้นะ
ใช่
อืมใช่ไหมเนี่ย
ใช่เอาไปปลุกเสกอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือเจอเหมือนว่ามันยืนมองคล้ายๆเด็กผมเออก็เลยกลัวว่ามันจะมาขุดศพยายขึ้นมานะ
ใช่
อืม
เพราะว่าศพเพราะยายเนี่ยเล่นของมาเยอะ เขาก็เลยมีพวกวิชาอะไรติดตัวอยู่ผมกลัวว่าเขาจะมาขุดศพขึ้นมา
อืมอืม อืม
ก็เลยยังไม่กล้ากลับ
ผมเอาไม้เขี่ยนะผมไม่จับนะ
ระวังระวัง
อืม เฮ้ยเหมือนมีรอยตีนเด็ก เปล่าวะไม่ใช่
เราเป็นเด็ก
ใช่เปล่า
ไม่ได้สังเกตเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่น่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมไม่ได้สังเกตเลยนะพี่
แต่เห็นรอยรอยตีนตีนเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่นี่นี่นี่อันเนี้ยชัดอยู่
เออ
นี่อันนี้แจ๋วชัดแจ๋วเลยเนี่ยเนี่ย
ไอติมเล็กๆนะ
รอยตีนเล็กๆนะ
อืมอืมโอ้ยแต่ลืมไปลืมผมก็ลืมดูนะตั้งแต่ผมมาแต่บ่ายแล้วลืมดูเลย
เนี่ยนี่ นี่ อันเนี้ยชัดแจ๋วทุกคน
เฮ้ยแต่ว่าที่ผมเจอเด็กนี่ก็ น่าจะใช่นะ
พี่เจอแถวนี้เหรอ
ใช่เจอตรงนี้รอบนึงตรงนี้สองรอบแล้วก็ ตรงนี้รอบหนึ่งคือพยายามวิ่งตามมันขึ้นไปละไอ้อยู่มันก็หายไป
เดี๋ยวเรานั่งคุยกันแค่นี้ก่อนนะตั้งกล้องนั่งคุยกันก่อน
นะ โอ้อุ่นใจขึ้นเยอะเลยตอนแรกตกใจนึกว่าใครผมได้ยินเสียง
ตอนแรกเจอเสื้อแบบเงาเงาแวบๆไงพี่ โอเค
ได้ยินเสียงมาจากฝั่งนู้นตกใจเหมือนกันตอนแรก
อืม
อืม
โอ้
เราก็ตกใจเรา
เดี๋ยวผมตั้งกล้อง
แต่ดีนะเราเจอกระเป๋าก่อน
ใช่เจอกระเป๋า
ก็จำกระเป๋าพี่ตาได้ด้วย
ใช่
โอเค เดี๋ยวเรานั่งพักนั่งคุยก่อน
นั่งพักนั่งคุยกันก่อนนะ
เมื่อกี้ก็เพิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วเพิ่งจะ
ข้างบนไหนพี่
นั่นบนเขาคือเจอมันเด็ก
เป็นเด็ก
เอาจริงนะมันมันมันพยายามจะมาหายายให้ได้นะ คือมันยืนมองได้หลายสองสามรอบแล้วผมเจอ
พี่ ยายปอบนี่มีครอบครัวไหมพี่ว่า แต่ว่ายายปอบเนี่ยเขามีพี่พี่สาวแต่ผมขาวแก่ละ
อาจจะมี พี่พี่สาว อ่าใช่แต่ว่ายายเนี่ยเขาพี่สาวไม่มาหานะ
อ่า นั่นน่ะ แต่เขาไม่รู้หรือเปล่าหรือว่า
พี่ไม่มั่นใจนะพี่
ไม่มั่นใจนะแต่ว่านะถ้าเกิด ยายปอบนะเป็นเรื่องเล่ามานะว่าเขาว่าถ้าตายเนี่ยต้องมีคนสืบทอด
สืบทอด
ใช่คนในครอบครัวเนี่ยสืบทอดนะใช่ถ้าเป็นเอ่อเรื่องเล่านะแต่ว่าอันนี้ผม ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะ
สืบทอดไงสืบทอดกลายเป็นปอบอย่างนี้เหรอ
สืบ ใช่ให้เป็นส่งแบบ
เฮ้ย
เชื้อสายในครอบครัวกันนะถ้าว่ามีคนตายคนหนึ่งก็ต้องมีคนสืบทอดคนหนึ่งอย่างเงี้ยพี่
เป็นไปได้หรือเอ้ยไม่ไม่
ใช่เป็นไปได้นะผมก็เออสงสัยว่าเขามีแกเนี่ยมีครอบครัวไหมหรือว่าอะไรไหมมีแบบว่า
ไม่รู้ นี่เราไม่เคยรู้มาก่อนนี่ผมก็ไม่รู้นะ
เออใช่
แต่ว่าคือสงสัยคือผมเออผมลืมนึกอ่าลืมนึกเรื่องนี้ไปเลยตอนแรกผมคิดแค่ว่ามันอาจจะเป็นพวกอาเสือสมิงเนี่ยที่มาจะมา <coughs> ขุดศพยายขึ้นมาแต่ผมลืมนึกเรื่องนี้ไปเลยว่ายายเนี่ย
อืม
อาจจะมีครอบครัวหรือเปล่า
ใช่ใช่
ผมลืมนึกเรื่องนี้ไปเลย
โอเคเดี๋ยวเรามานั่งกันสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะ
อืมอืม
เราลองมาดูเอ่อปฏิกิริยาที่พี่จะบอกว่าเจอเด็กอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยว
มันจริงไหม
มาซุ่มผมว่า
เราเราต้องซุ่มดูไม่นั้นอ่ะถ้าเราไม่ซุ่มอ่ะเราไม่เจอจ่าจ่าแน่
ใช่มันจะไม่
ใช่
ครับผม
เอามาให้เราดีแน่
ใช่ ไปเราหาที่ซุ่มดีกว่า
ครับ ก็คือพี่ พี่นะ
หืม
พี่ได้ยินเสียงเหรอ
ได้ยินเหมือนคนเดินไปเดินมาอยู่นะ
พี่ดูนะท้องฟ้าผมไม่รู้ว่าในกล้องสว่างนะแต่ว่าตอนนี้จะถึงทุ่มแล้วนะ
ใช่
ผมได้ยินเสียงมาจากฝั่งนี้
ผมก็ได้ยินนะ
ได้ยินปะ
คือคือเรารอกันแบบซุ่มดูสักพักกันนะพอเราจะ ดูที่ที่พี่บอกว่าเจอเหมือนเด็กเนี่ยนะ
คือตอนนี้เราอยู่เออเอามืดมากเลยในกล้อง
ในกล้องเริ่มมืดแล้ว
คือตอนนี้หลังก้อนหิน
แต่ว่าผมเปิดแฟลชไว้อยู่
ไม่ไม่จริง
อะไร
อะไรแดง
อะไรอะไรแดงไหนอะ
ตรงไหนไม่ใช่
เฮ้ยเจอถึงไหม
เฮ้ยตอนนี้
ไหนไหน
เฮ้ยเดี๋ยวจะได้มี
พี่เปิดไฟฉายดีกว่า
ไม่ใช่
ไหน เสียงนกร้องเยอะมาก
ใช่
อะไรพี่ เฮ้ยเจอเจออยู่พี่ เจอเจออยู่นั่นน่ะ
ไหนไหน
หนูมาเจอไหม
เจอปะนี่นี่
เจอเจอเจอ
เดินนี่ไป
นี่ไปเลย
ตามไปที่ตรงนี้นะ
เจอแบบลางๆนะ
เดินนู่นเดินนู่นเดินนู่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 น
ไหนไหน
ไปดูดิ
ไหนไหน
นี่เป็นสิ่งที่บอกว่าเจอนะ
ที่ไหนล่ะ
ไปไหนละ ไปไหนเลยพี่
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงนกนกมันร้องเยอะมาก เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไร อย่างดีนี่ไม่ใช่เสียงตุ๊กแกถ้าเสียงตุ๊กแกไม่ได้นะ
เฮ้ยหน่อย ไปไหนพี่มันต้องเข้าไปลึกนะเพื่อมันหลอกล่อเรานะ
นะ
อะไร
เสียงได้ยินไหม
เสียงอะไร
ใครร้อง
ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่านะแต่เราได้ยินเต็มๆสองหูเลยนะ
เสียงใครร้องอ่ะ นะ
ฮะ
ได้ยินเสียงคนร้องป่ะ
ได้ยิน สองหูเต็มๆเลยแต่ว่า ในกล้องยังไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ
นะ
อะไร
เสียงมาจากทางนู้นนะ
ใช่พี่ใช่ เบาๆเบาๆ
ผมได้ยินจริง
เดินไปเลย เฮ้ยพี่พี่พี่ พี่เจอไหม
ไหน
อืม พี่พี่มันไปแล้ว
จริงได้ แบบนี้ที่เจอแล้วเมื่อเที่ยงอะที่ผมไป
คนนี้เหรอ
คนนี้แหละ
แล้วพี่ได้จับภาพเจอจังๆไหม
โทรศัพท์มีปัญหาพยายามถ่ายให้พี่เขาดูแล้ว ก็คือโทรศัพท์มันเหมือนดับช็อตไปเลยอะ
พี่หรือว่าจะไปร้านยายป้อเพราะว่าเขาบอกว่าคิดถึง
อืมได้
บอกคิดถึงยายด้วยเมื่อกี้
โอ้โห มีรอยขุดด้วย
เนี่ยเมื่อกี้เขาพูด
อืม
มันเป็นรอยขุดเนี่ย
นั่นเหมือนรอยขุดนะ
หรือว่าที่เราเจอเราจริงน่าจะเป็นเด็กคนนี้พี่
ตามมาดูนี่ไปนึงผมเคยพยายามตามหลายรอบแล้ว ผมพยายามตามแล้วนะผมไม่เจอ
น้องมอนอยู่ใกล้พี่ตักไปนะ
นี่ตรงนี้
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร
นู่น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 
น้องมอนอยู่ใกล้พี่ตักไว้
ทุกคนผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นป่ะแต่ว่ารอบนี้น่าจะเห็นนะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่
ฮะ
ได้ยินเสียง เสียงเดินอยู่ นี่นะพี่ เสียงเดินช้ามากเมื่อกี้ เฮ้ย เสียงพี่พี่ได้ยินเสียงไหม
สีเดินนั่งใช้เยอะ
ฮะ
เฮ้ยมันเรามาคุยกันมาคุยกัน
อะไรพี่
มาคุยกันคือ ตอนนี้ผมเนี่ยงงมากเลยนะ หรือว่าจะเป็นอ่าต้องบอกพี่ก่อนว่าเมื่อกี้เนี่ย
ท่องภาษาดิ
คือผมจะบอกว่า เดี๋ยวผมจะแปลนะเมื่อกี้เขาพูดเป็นภาษากะเหรี่ยงคล้ายๆบ้านเรานะ
ใช่
คือแปลประมาณว่า ยายตื่นตื่นผมคิดหนูคิดถึงยายนะคือเสียงเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงเลย
ใช่เสียงมันเด็กผู้หญิงพี่
คือแบบเมื่อกี้เขาทุบพื้นอะคือแบบยายตื่นตื่นนะ คือผมคิดถึงยายยายเออเออยายตื่นขึ้นมาแล้วก็เหมือน
พี่
ฮะ
พี่ว่าเขามีครอบครัวไหมพี่คิดว่า ถ้ายายเขาตายอะต้องมีเอ่อคนที่สืบทอดนะไอ้พวกเนี้ย
ผมว่าเด็กคน
ถ้าตามความเชื่อนะ
บ้าเด็กคนดูติดตัวแค่นั้นนะ
แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะตามความเชื่อนะ เฮ้ยไม่แน่พี่อันนั้นน่าจะเป็นหลานเขาหรือเปล่าเขาบอกเขาคิดถึงยายอะ
เป็นไม่ได้นะอาจจะเป็นหลานของยายปอบก็ได้นะพี่ตอนแรกก็ผมคิดมาตลอดตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วคือเห็นรูปร่างแบบนั้นเลยแต่ว่าถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ดูไม่ติดนะคือรูปร่างแบบนั้นผมนึกว่าเป็นอาสมิงนะตอนแรกอะ
มองดูรอบๆนะ
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเสือสมิงแต่ว่าฟังจากการพูดของเขาแล้ว ไม่น่าใช่นะพี่
พี่ พี่แป๊บนึงผมเจอเงา หลังข้างหลังผมอะ ไม่รู้ว่ากล้องจะแพนได้หรือเปล่านะ แถวๆเนี้ยมันเหมือนเงาเงาเดินรอบๆเงาใหญ่ๆเลยอะ กล้องน่าจะจับไม่ได้แน่
นะ
ฮะ
ว่าท่าไม่ดีแล้วป่ะ ได้ต้องกลับก่อนนะแต่ว่าผมคิดว่า ไม่ใช่กลับไปที่สิบอย่างนะ
ไป ดูสนใจกัน
ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะ คิดว่าตอนแรกผมนึกว่าเป็นยาสมิงเนี่ยมันพยายามจะมาขุดศพยายปอบแล้วก็กลัวว่ามันจะเอาไปทำพิธีบางอย่างไง ก็เลยเฝ้าแต่บ่าย แต่พอมามืดๆเงี้ยเราเราเห็นแล้วนะ ว่ามันไม่ใช่สมิงนะอาจจะเป็นลูกหลานของยายปอบก็ได้
ใช่ไม่แน่นะพี่
อันนี้ผมก็โล่งใจไปรอบบอกเลยนะก็คือไม่ใช่สมิงนะ จะเป็นรอยคุยนะพี่ดูดิ
ถ้ายายยังอยู่อ่ะไม่น่ามีลูกหลานเขามานะเพราะว่าถ้าเขาตายไปเนี่ยลูกหลานเขาอาจจะมาสืบทอดได้
อาจจะมาสืบทอดการเป็นปอบต่อจากเขาก็ได้นะ
ใช่ ใช่
พี่
พวกเนี้ย ยายยายปอบเนี่ยเล่นคงเล่นอาคมไว้เยอะอะไรพวกเนี้ยของเขาตัวหนักไง
พี่เออ
ไป
จินะ
รีบก่อนเถอะพี่
แต่ว่าเมื่อกี้นะผมต้องบอกพี่กันว่าเมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงตุ๊กแกนะ
ใช่แล้วก็ได้ยินเสียงนกด้วย
ก็คือตุ๊ก ตุ๊กแกนะไม่ถูกกับผมนะคือถ้าเมื่อไหร่ที่ผมได้ยินเสียงตุ๊กแกนะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิด เกิดเรื่องไม่ดีกับเรา คือไม่ว่ากับใครก็ตามแต่ถ้ามีถ้าผมได้ยิน ถ้าผมได้ยินนะคือมันจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น
อืม เรารีบกลับกันเถอะพี่
ผมว่าเราถอยก่อนดีกว่า
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ดึกมากเรารีบกลับกันเถอะไป คันมอสอยู่ใกล้พี่ตักไว้นะ เออ